รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยในรายการ World of Speed ครับ เราจะนำภาพมันๆในวงการมอเตอร์สปอร์ตมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้ครับ เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Idemitsu Super Turbo Thailand สองพันยี่สิบ ครับ สนามที่หนึ่ง ณ สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ครับ ในรุ่นของ Japan ยี่สิบ บวก และในรุ่นของ Pick Up Turbo ครับ
จะไปไหน
เอาคันนี้ไปเลยเหรอ
นู่น คันโน้น
จิตวิญญาณเดียวกัน Yamaha R Series Racing Spirit.
ชีวิตมีสองด้านใช้มันซะกับ New Street Adventure เอ ที ใหม่ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ Run Stop
ความทรงจำจะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
ชีวิตมีสองด้านใช้มันซะกับ New Street Adventure เอ ที ใหม่ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวัน ผลิตภัณฑ์คาแคร์นวัตกรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ ต้อนรับเข้าสู่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ครับการแข่งขัน อี ดี มิซูซูเปอร์เทอร์โบ รุ่นนี้ครับในรุ่นของ Japan ยี่สิบ บวกหมายถึงว่ารถนี่ต้องเกิน ยี่สิบ ปี จิรัตน์หทัยพิพัฒน์ ระพัฒน์เกียรติพันธ์อดิเทพสกลสมบัติประทวีวิสิทธิพงศ์ ปล่อยแบบ rolling start ครับท่านผู้ชมครับไฟแดงตรงกลางมุมจอดับนี่สัญญาณการแข่งขันก็เริ่มขึ้นยังไม่ดับนะครับตอนนี้นี่ ดับไม่ดับดับแล้วครับตอนนี้เปิดเกมขึ้นมาก่อนน่าจะเป็น สี่สิบสี่ หรือเปล่าใช่ครับ จิรัตน์สเวศิลาครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงโดยมีหทัยชัยวันนี่ตามมาเป็นอันดับที่สองโอ้ทิ้งยาวเลยครับตอนนี้นี่ โค้งที่หนึ่งยิงตรงไปที่สามครับ เอาสามที่หกหทัยชัยวันขึ้นมาอยู่นำแล้วตอนนี้ ทีละตกไปอยู่อันดับที่สองเอาหมายเลขสองสี่ยังไง หมายเลขสองสี่แผ่วลงไปครับสำหรับธงสวัสดิ์ครับ ทีละยังได้อยู่ครับเอาตำแหน่งจ่าฝูงขึ้นมาหทัยตกไปอยู่ที่สองครับตอนนี้ แล้วก็ที่สามหมายเลขยี่สิบครับพิพัฒน์เพชรลักษณ์ อย่างเกมยังสูสีครับหนึ่ง สอง สามนี่ยังถือว่ายังสูสีอยู่ ยังไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ครับ จิรัตน์เสวศิลา หทัยอยู่ที่สองครับพิพัฒน์อยู่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ใครพลาดใครโดนครับคือว่าฝีไม้ลายมือนี่สามคันนี่ ราคาต่อรองนี่เหมือนเหมือนเหมือเลยทีเดียว <laughs> ความเก่านี่พอกันเลยครับ ไทยอยู่อันดับที่สองหมายเลขสามสิบหก จิรัตน์เสวศิลายังเป็นจ่าฝูงยังเป็นผู้นำพิพัฒน์อยู่ที่สามครับ รัพกร รัพกรอยู่อันดับที่สี่อืมนี่บอกแล้วครับหนึ่งสองสามอย่ากระพริบตา อันดับหนึ่งสองสามอย่ากระพริบตาใครพลาดใครโดน มาแล้วพิพัฒน์เพชรลักษณ์นี่แทงขวาซ้ายขึ้นมาสับขาหลอกครับไทยชัยวันนี่รู้รู้ รู้แก้วครับมวยมันถูกมันรู้ทางกันอยู่ครับแข่งกันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับสามคันนี้นี่ จิรัตน์ ยังเป็นผู้นำนี่เหนื่อยครับคนตาคนตามนี่สนุกครับไล่นี่มันครับคนหนีนี่เหนื่อยครับ กัดไม่ปล่อยเลยครับสำหรับสามสิบหกหทัย พิพัฒน์เพชรลักษณ์นี่รอจังหวะอยู่เหมือนกันครับทีหนึ่งนี่ นวดไปก่อนแว็กวันครับ สยามพูนทรัพย์ครับของคุณชนะพันธ์กิติเกษมศักดิ์หรือคุณทวงครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนครับ ระพัฒน์ครับรัพกรรัพกรนี่อยู่ที่สี่ ตอนนี้ที่ห้าเป็นเกียรติพันธ์ครับหมายเลขสิบหกอยู่ที่ห้า มีทวินแคม แอมจูเนียร์ครับแหมทวินแคม รถทั้งหมดนี่ ในรุ่นนี้ครับอายุต้อง มากกว่ายี่สิบปีแม้ท่านน้อยกว่ายี่สิบปีไม่ให้ลงแข่งขันนะครับหนึ่ง สอง สามครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบนี่พิพัฒน์เพชรลักษณ์แว็กวันเรซซิ่งโปรเจกต์ทีม ในขณะนี้จิรัตน์เสวทิลานี่ Star Project Performance Team อาไทยชัยวันนี่ Respect Racing Team อย่างครับยังไม่มีใครเพิ่มครับเวลาต่อรอบนี่วิ่งเท่ากันหมดเลยครับหนึ่งนาทีห้าสามนะครับ เวลาที่เท่ากันหมดเลยครับ มันอยู่ที่จังหวะและอยู่ที่ฝีมือเท่านั้นครับอยู่ที่ฝีมือและจังหวะ ใครจะเปิดการ์ดครับสำหรับ จิรัตน์เสวติลาถ้าเปิดการ์ดเมื่อไหร่โดนหาไทยชัยวัน สอยทันทีครับ แหมไล่นวดเข้าไปนวดเข้าไปแล้วครับตอนนี้นี่มีพิพัฒน์เพชรลักษณ์นี่ เป็นแต่อยู่อยู่ข้างหลังครับเอาละข้างหน้าเขาเล่นกันไปปล่อยให้เล่นไปก่อนครับเพราะการแข่งขันทั้งหมดนี่สิบรอบสนาม อย่าเปิดกว้างครับ อย่าเปิดกว้างของจิรัตน์อย่าเปิดกว้างถ้าเปิดกว้างโดนยังครับเป็น racing line ของรถหมายเลขสี่สิบสี่ หาถ่ายลองจังหวะครับสับขาหลอกครับมีกิมิสับขาหลอกโยกครับอ้าวพักกันสักครู่ครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Scoopy i Club สิบสอง Remarkable Me เท่ใหม่
All New Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
สวยขนาดเนี้ยใครๆก็ติด วาย เอส เอส โชคดีไม่ต้องพึ่งโชค
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลันสต็อป
ชีวิตมีสองด้านใช้มันซะใหม่ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์
Scoopy,
New Scoopy i Club ทเวล Remarkable Me เท่ใหม่ โลกไม่ลืม
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวัน ผลิตภัณฑ์ car care นวัตกรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับเริ่มยืดแล้วครับนี่การแข่งขันในรุ่นของเจแปน เป็นการแข่งขันในสนามที่สองครับการแข่งขันนี่ในฤดูกาลนี้ครับมีหกสนาม หกสนามครับการแข่งขันครั้งที่หนึ่งนี่วิ่งถึงสามสนามด้วยกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับสนามที่หนึ่งสนามที่สองและสนามที่สาม นี่อยู่ในช่วงของการแข่งขันในวันเสาร์ครับเป็นการแข่งขันในสนามที่สองณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ เกมยังไม่เปลี่ยนครับยังเหมือนเดิม หาไทยยังหาจังหวะครับในขณะที่ พิพัฒน์เพชรรัตน์ในคันนี้นี่ เริ่มจะแผ่วลงไปครับจิรัตน์เสวทิลาเริ่มหนีห่างออกไปแล้วครับตอนนี้นี่ รอบยิ่งเหลือน้อยนี่ ต้องให้เหนียวครับเอาให้เหนียวไว้ครับอย่าให้พลาดนะครับอย่าให้พลาดครับตอนนี้นี่ แล้วก็อันดับที่สี่และอันดับที่ห้านี่โอ้โหน่าจับตาดูเลยเดียวครับสำหรับเลขเก้าสามรพกรกับกิตติพันธ์ นี่อันดับที่หนึ่งสองครับ มาดูคู่นี้ครับหมู่นี้อันดับที่สี่และอันดับที่ห้าครับเก้าสิบสาม เก้าสิบหกครับโอ้โหแทงขวาขึ้นมาหมายเลขสิบหกกิติพันธ์ รพกรตกไปอยู่นู่นเลยครับตอนนี้ที่ห้านี่คู่นี้ที่สี่ก็ที่ห้าครับโอ้ย ใครจะยืนอันดับสี่โอออนใครจะยืน แล้วก็ใครจะยืน ที่ห้าโอเวอร์ออนครับสิบหก สิบหกกิติพันธ์รพักร รพกรฉันต้องการที่สี่ฉันต้องการที่สี่ครับตอนนี้ครับคู่นี้ครับอย่ากระพริบตามีสับขาหลอกด้วยตอนนี้อืม สวยครับปิดการ์ดให้แน่นเลยครับตอนนี้นี่หมายเลขสิบหกเกียรติพันธ์ โดนนวดโอ้โหเบรกล็อกเลยครับสำหรับเก้าสิบสามรพักร ฉันต้องการอันดับที่สี่ครับรพักรบอกฉันต้องการที่สี่ในขณะที่เกียรติพันธ์บอกฉันก็ต้องการที่สี่โอเวอร์ออนเหมือนกัน คู่นี้รุ่นรุ่นเดียวครับรุ่น twin cam อยู่ในรุ่นเดียวกันมา twin cam ครับโอ้โหแอมจูเนียด้วยแล้วรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายเลยอีกรอบเดียว แม่อันดับหนึ่งอันดับสองนี่หนึ่งสองสามนี่เขาสบายสบายแล้วยังห่างครับเวลาต่อรอบนี่ แต่อันดับสี่และอันดับที่ห้านี่ครับหวาดเสียวมีหวาดเสียวครับนี่อันดับที่หนึ่งครับ จิรัตน์เสวติลา และตามมาด้วยนี่มาดูคู่นี้ครับอันดับที่สี่และอันดับที่ห้า มีสับขาหลอกแทงขวาขึ้นมาสำหรับหมายเลข เก้าสิบสามครับรพกรได้ไหมได้ด้วยอ้าวได้แล้วโอ้ที่สิบหกตกไปอยู่ที่ห้ากิติพันธ์ โอ้เอาจนได้ครับเอาจนได้ต้องเอาคืนครับหมายเลขสิบหกนี่แม่นำอยู่หลายรอบต้องเอาคืนครับกิติพันธ์ เอาขอตรงนี้แหละขอตรงนี้สับขาหลอกซ้ายทีขวาทีโยกมา เดี๋ยวมาดูครับตรงสุดทางตรงตรงนี้นี่ ไล่เข้ามาเบียดเข้ามาตรงนี้ครับต้องปิดขวาให้แน่นนะครับถ้าเปิดซ้ายเมื่อไหร่นะโดนถ้าเปิดซ้ายเมื่อไหร่โดนสำหรับหมายเลขเก้าสิบสามนี่ ทีสามนี่คือว่าเป็นจุดที่ใช้ความเร็วได้สูงมากเลยทีเดียว โอ้ยมีโยกซ้ายโยกซ้ายไกลไปโยกไกลไปมันต้องจิกขวานิดๆโยกไกลไปปิดขวาไว้สำหรับหมายเลขเก้าสิบสามรภกร นี่ครับทีสามก็ย้อนกลับไปที่ทีสี่ครับอือหือ นวดมาเลยครับสิบหกนวดเข้ามากิติพันธ์ นวดเข้าไปทีสี่ครับ เดี๋ยวมาดูตรงทีห้าตรงนี้นะครับจุดหักเหหรือเปล่า จุดกลางสนามของสนามช้างนี่ อืมอย่างโอ้ยปิดได้สวยครับโดนด้วยป่าปิดเอออย่างนั้นถูกต้องมีหลับสับขาหลอก <laughs> โอ้โห โอ้โหเบรกล็อกเลยครับสำหรับเก้าสิบสามลภกร ครึ่งสนามแล้วเหลืออีกครึ่งครึ่งสนามเท่านั้นครับ จากหกไปเจ็ดครับขวามือนี่คือผู้นำครับ จิรัตน์เสวติลาแต่ซ้ายมือนี่อันดับสี่รับที่ห้าเรียบร้อยครับ ศิรัตน์เสวติลารับธงหมากรุกเป็นคันแรกโดยมีหทัยชัยวันที่สอง พิพัฒน์เพชรลักษณ์มันไม่ทำนี่สี่กับห้าครับมาดูสี่กับห้าตรงนี้มาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ครับ สับขาหลอกไหมตรงนี้ครับเอาละจุดเปลี่ยนตรงนี้ครับโอ้สิบหกมาแซงได้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ยังครับยังครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ ขวาอีกทีหนึ่งผมบอกลุกรออยู่ข้างหน้านี้ครับ โอ้ยเรียบร้อยครับเก้าสิบสามอันดับที่สี่สิบหกยังอยู่อันดับที่ห้าแล้วก็ หมายเลข เก้าสิบห้าอดิเทพที่หก เก้าสิบห้าสกลที่เจ็ดแล้วก็พงศวัสดิ์ที่แปด นี่คือการแข่งขันในรุ่นของ เจแปน โอ้สนุกสนานมากเลยทีเดียวครับ ครับนี่คือผลการแข่งขันครับที่หนึ่งจิรัตน์เสวตศิลาที่สองหทัยชัยวันที่สามพิพัฒน์เพชรรัตน์ที่สี่รภกรวงศิริที่ห้ากิติพันธ์ไผ่เจริญครับ เจแปนยี่สิบบวกครับ เดี๋ยวเรามาดูในรุ่นต่อไปครับรุ่นนี้อย่ากระพริบตาครับ ปิกอัพเทอร์โบโอ้โหรถทั้งหมดนี่ ยี่สิบหกคันครับยี่สิบหกคัน ตัวเต็งจ๋านี่หมายเลขสิบห้าครับสิบห้าธนพลชูเจริญผล หมายเลขหกสิบเก้าลือชัย มีธนพลลือชัยเอกสิทธิ์จรัสสุภชัยวริศอริยสมอพิสิทธิ์ชานรงค์เพิกเลิกวังพงศ์ รุ่นนี้แข่งกันสิบรอบสนามครับยี่สิบเจ็ดคัน หมายเลขเจ็ดนี่ลือชัยครับ หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวเอาละการแข่งขันนี่ปล่อยแบบ rolling start ครับดูสัญญาณไฟแดงดับดับแล้วครับ ผู้ที่เปิดเกมขึ้นมาก่อนจะเป็นสิบห้าหรือแปดหนึ่งครับ หมายเลขสิบห้าเจ้าเบสครับ ธนพลชูเจริญผลครับ สุพจน์ กาเหล็ก เทอร์เบสเทอร์โบยำยำครับ ทีมของเขาเนี่ยเจ้าเบสครับแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วครับเบสเทอร์โบ ธนวัฒน์สุวรรณรัตน์นี่ ไม่ได้ลงครับคู่ปรับ คู่ปรับครับ ธนวัฒน์สุวรรณรัตน์บอกสนามที่สองครั้งที่สองโอ้ยควันออกอย่างนี้จอดครับต้องจอดเลยครับ อืมอย่าวิ่งต่ออย่าฝืนครับโอ้โห หมายเลขสองเฮดทรงครับทรงศักดิ์สืบกรอะไรสืบกรศิริครับ โอ้ย กรศิริสืบสกุลครับโครงศักดิ์ครับเฮดทรงครับสิงห์ขนองนาครับ โอ้โหถือว่าตัวเต็งเลยครับหมายเลขเก้าสิบสองนี่ต้องจอดเลยครับ เอาละมาดูมาดูสิบห้า หมายเลขสิบห้ากับหมายเลขแปดหนึ่งนี่เอกสิทธิ์ลือชัย โอ้โหข้างหลังนี่อีลุงตุงนังเลยทีเดียวครับ หมายเลขเจ็ดนี่ลือชัยแปดสิบเจ็ดนี่วริศอ่อนระยับหรือเจ้าเก่งครับ นี่ครับเสือสิงห์กระทิงรัดมารวมก็อยู่ที่สนามช้างนี่เองครับในรุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นไฮไลท์อีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชมครับวริศอ่อนระยับนี่ใช้หมายเลขแปดสิบเจ็ด รถหมายเลขเก้านี่สมอมมาละเป๊ะครับ แต่ละคนนี่ฝีไม้ลายมือเนี่ยศักดิ์ศรีครับสู้กันด้วยศักดิ์ศรีฝีมืออู่ด้วยครับ <laughs> ไม่มีใครยอมใครกันเลยคู่ใหญ่เพิกนี่ คู่ใหญ่เพิกหมายเลขห้าสิบห้าเขาเลขหมายเลขประจำตัวของเขานี่ <laughs> จำได้ห้าสิบห้าผู้ใหญ่เพิกเลิกวังพงจากเมืองระยอง รุ่นนี้มีเรื่องควันดำด้วยนะครับควันดำเป็นเรื่องสำคัญนี่ รถคันไหนควันดำนี่จะโดนเรียกไปทำ drive thru ปรับไปปรับเปลี่ยนแก้ไขให้เรียบร้อยไม่ฉะนั้น <laughs> โดนปรับแน่นอน เก้าสิบเก้าครับสำริดครับ เจ้าเก่งครับแปดสิบเจ็ดนี่และตามมาด้วยหมายเลขเก้าสมอคาราเปะ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนี่ชานรงค์แม่ไล่กันมาเลยครับหมายเลขแปดหมายเลขแปดนี่โอ้โห มาเชอรัน จะไปรอดไหมอารันหมายเลขแปดนี่ รถมีปัญหาแล้วอ้าวพักกันสักครู่ครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
จะไปไหน เอาคันนี้ไปเลยเหรอ นู่นคันโน้น
Same spirit. จิตวิญญาณเดียวกัน Yamaha R Series Racing Spirit.
สวยขนาดเนี้ยใครๆก็ติด วาย เอส เอส โชคดีไม่ต้องพึ่งโชค
ความทรงจำ จะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
New Scoopy i Club สิบสอง Remarkable Me เท่ใหม่ โลกไม่ลืม
ชีวิตมีสองด้านใช้มันซะกับ New Street Adventure เอ ที ใหม่ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวัน ผลิตภัณฑ์คาแคร์นวัตกรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับผู้ชมครับนี่คือผู้นำครับเจ้าเบสครับธนพลชูเจริญผลจากมหาชัย รถคาเหล็กเทอร์โบยำ หาคู่หาคู่ปรับยากจริงๆคันนี้นี่โอ้โห รถแรงขับดีรถแรงขับดีครับ ห้าสิบ ห้าสิบหกนี่คนละรอบครับน็อกรอบนะครับห้าสิบหกนี่น็อกรอบนะครับ กิตติศักดิ์ คนละรอบครับโอ้โหเจ้าเบสได้เก็บน็อกรอบไปเรื่อยเลยครับตอนนี้นี่ มาสบายๆแบบไร้คู่แข่งในขณะที่ข้างหลังนี่โอ้โหเขาอีลุงตุงนางกันเลยครับตำแหน่งได้เปลี่ยนตลอดเหมือนกัน หกสิบเก้าลือชัยครับมาอันดับที่สอง เอกสิทธิ์ที่สามตอนนี้จรัสแจ้งกมลกุลชัยมาเป็นอันดับที่สี่แม่ศึกนี้ครับระหว่างอีซูซุโตโยต้าเชฟเอ้าหมายเลขสองไม่จอดทำไมจอดทักทาย เอกสิทธิ์น้ำแสงผาครับจอดหรือเปล่าไปต่อไปต่อไปต่อเอกสิทธิ์บอกผมไปต่อได้ครับไม่มีปัญหาครับ ในรอบที่หกครับ การแข่งขันทั้งหมดนี่สิบรอบสนามโอ้โหเอกสิทธิ์วันนี้รถมีปัญหาเปิดไฟเลี้ยวครับ ให้สัญญาณแล้วครับรถผมมีปัญหาครับเอกสิทธิ์นามแสงผา นี่คือที่สองครับหกสิบเก้ารือชัย แปดสิบเอ็ดใครเอ่ยเอกสิทธิ์ เอกสิทธิ์ครับหรือเจ้าป๊อปครับมา ช่วงนี้ไม่ได้บินครับหรือจะเลิกบินเลยว่าไม่เลิกครับแปดสิบเอ็ดนี่เอกสิทธิ์ นี่ครับเจ้าป๊อปครับ แม่ข้างหลังนี่ ตำแหน่งนี่เปลี่ยนตลอดเหมือนกันครับในขณะที่จรัสแจ้งกมลกุลชัยใช้โจต้า กำลังไร่บี้อีซูซุ <laughs> จรัสแจ้งกมลกุลชัย สมัยก่อนจรัสนี่เขาเก่งอย่างเชฟนี่ หลังๆนี่ก็มาใช้โตต้า นี่ผู้นำที่สองครับหมายเลขหกสิบเก้าลือชัย อยู่อันดับที่สองคันนี้อันดับที่สองครับโอ้โหอินเตอร์นี่ ระบายลมได้ดีมากความร้อนไม่ต้องห่วงครับ หน้าโบมาอย่างนี้นี่ให้อากาศพลศาสตร์เข้าไปผ่านผ่านอินเตอร์ได้หมายเลขยี่สิบสี่อีกคันหนึ่งครับ ณัฐวัฒน์ครับ ณัฐวัฒน์นี่อยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับ หมายเลขอีกคันหนึ่งนี่โอ้โห เจ็ดสิบเจ็ด ชานรงค์อยู่อันดับที่เก้าอืมเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ มีปัญหาเรื่องควันครับอย่าอย่าเปิดเยอะอย่าเปิดโบเยอะครับอย่าเปิดเยอะ รู้ว่าหัวฉีดทำกันมาเนี่ยแต่กรรมการข้างบนธนาบน control เขาดูอยู่นะครับท่านผู้ชม หมายเลขห้าสิบเก้ามีคันหนึ่งครับ ห้าสิบเก้านี่ อัธพล อัธพล ลงในรุ่นของจูเนียร์ครับ สิบรอบสนามครับ นี่คือในรุ่นของปิกอัพเทอร์โบการแข่งขันใน สนามที่สองครับสนามที่หนึ่งแข่งกันไปแล้ววันศุกร์วันนี้วันเสาร์ครับเขาแข่งกันสามสนามเบิ้ลเลยครับในการแข่งขันอีเวนท์ที่หนึ่งที่สนามช้าง ขอบคุณครับคุณกิรเกียรติเจนมาโนชพร้อมทีมงานครับ สามมงกุฎเรซซิ่งโปรเจกต์เป็นผู้จัดการแข่งขันครับ ผู้นำนี่ยังเป็นของธนพลชูเจริญผล ไปเม่งเม่งครับไปเดี๋ยวนี้กล้องไม่จับนะครับ <laughs> ดูดูข้างหลังนี่เก้าสิบห้าหุ้ย เก้าสิบห้าสมชาย ศรีทวรครับนี่สมชายเอ้า อีกคันหนึ่งออกเลยครับรู้ตัวว่าโอ้สไลด์ออกมาแล้วครับนี่หกสิบห้า หมายเลขหกสิบห้าสไลด์ออกไปเลยจอดไหมจอดไหมจอดสิครับกิติพงศ์ ในรอบที่แปดครับ น่าจะเจอปัญหาเลยหรือเปล่าเรื่องที่แปดเลยแค่รอบเปล่าๆอีกสองรอบครับ หมายเลขหกสิบห้ากิติพงศ์ อูบังมัดครับอูบังมัดจอดครับจอดแล้วครับจอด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 ไม่ฝืนแล้วครับอย่างนี้นี่ ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ผมยังสู้อยู่แต่แผ่วไปเยอะเลยครับตอนนี้โอ้ยโดนไปสี่อันดับเลยครับสำหรับหกสิบห้ากิติพงศ์ มาดูหมายเลขสิบเก้า สิบเก้าอีกคันหนึ่งครับคันนี้นี่ ธีรศักดิ์ครับในรอบที่แปดเหมือนกันครับไม่ไหวเหมือนกันถ้าจอดอีกคันหนึ่งครับนี่ผู้ใหญ่เพิกมาแล้วห้าห้าห้า ผู้ใหญ่เพิกมาแล้วครับ หมายเลขห้าสิบห้าอยู่อันดับที่สิบครับ พักยางพาราไทยครับ จังหวัดระยอง แม่วันนี้ผู้ใหญ่เพิกอยู่ตรงนู้นอยู่ไปไกลเลยครับผู้ใหญ่เพิกครับอยู่อันดับที่สิบ ผู้ใหญ่เพิกลงในรุ่น แอมนะครับนี่ หมายเลข แปดสิบเอ็ดกับยี่สิบเก้านี่อันดับที่สามและอันดับที่สี่ครับจราแจ้งกมลกุลชัยกับเอกสิทธิ์ครับเจ้าป๊อปกับเจ้าเล้งครับ ยี่สิบเก้าชื่อเล่นเขาชื่อเล้งครับ สำหรับแปดสิบเอ็ดเอกสิทธิ์นี่ชื่อเชื่อป๊อปครับนี่ครับอันดับที่สามและอันดับที่สี่ คู่นี้เจอกันนักคักนักครั้งไม่ถ้วนแต่ความเก่านี่ต้องให้หมายเลขยี่สิบเก้า ดีกรีปืนเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยแต่ความดุดันนี่ขับบู๊ขับบุญขับมันนี่ต้องให้เจ้าป๊อปหมายเลขแปดสิบเอ็ด เนสเตอร์เลนโซทีม แบบวันนี้เหนียวครับเจ้าป๊อปรถเหนียวทำรถดีครับทีมงานทำรถดีมากครับส่วนมากเจ้าป๊อปนี่ มาดีๆกันไปท้ายเกมแป๊กครับแม้แต่ทุนี้ดีครับทีมงานของเขานี่ไม่ธรรมดา Nectar เอส ซี จี Renzo Team เป็นผู้ให้การส่งครับรถหมายเลขแปดสิบเอ็ดในขณะที่จราแจ้งกมลกุลชัย พี ที ที บริแคน Renzo Racing Team ครับ พยายามที่จะไล่นะครับไล่ไม่เข้ากันเป็นแหมหลายทีครับเพราะเจ้าป๊อปมันเหนียวจริงๆ ขับดีด้วยวันนี้ขับดีครับสมาธิดีครับ หกสิบหก ชัยพลครับโอ้อยู่อันดับที่สิบแปดท้ายๆเลยครับนี่สามกับสี่ครับ คันตัวใหม่กิ๊บเลยครับโตต้ารีโวคันนี้นี่ของจราแจ้งกมลกุลชัย สนามนี้อะไรไม่เข้าเดี๋ยวไปเจอสนามที่สามครับ เขาแข่งกันสนามหนึ่งสนามสองและสนามที่สาม งวดเข้ามาแล้วครับงวดเข้ามาแล้วครับรอบเหลืออีกนิดเดียว สิบรอบสนามของสนามช้าง อันดับที่ห้าตอนนี้เป็นของสุภชัยคงมั่นครับหมายเลขเจ็ดอยู่อันดับที่ห้านี่คือผู้นำหมายเลขสิบห้าธนพลทูลเจริญผล เจ้าเบสครับ มาหนึ่งเดียวจริงๆ ขับอย่างนี้ไล่คู่แข่งไล่คู่แข่งจริงๆ เดี๋ยวสนามหน้าครับสนามที่สามที่สี่ที่สี่นี่ธนวัฒน์สุวรรณรัตน์เจ้าโต้งนี่จะมาหวดคู่กับคันนี้แล้วครับนี่เจ้าโต้งกำลังทำรถอยู่ เดี๋ยวสนามที่สี่สนามที่ห้าสนามที่หกครับเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียวรอบสุดท้ายครับสำหรับรถหมายเลขสิบห้า หกสิบเก้าครับลือชัยตามมาเป็นอันดับที่สองเจ้าป๊อป เอกสิทธิ์ที่สามเจ้าเล้ง จรัสแจ้งกมลกุลชัยที่สี่นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ห้าตอนนี้หมายเลขเจ็ดสุประชัยคงมั่นโดยมีเจ้าเก่งครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดวริศอ่อนระยับนี่มาเป็นอ้าวมีจอดมีจอดเกิดอะไรขึ้น หมายเลขสองกับหมายเลขสิบเก้าจอดทำไมหมายเลขสองนี่เอกสิทธิ์น้ำแสงผาจอดครับ โอ้ยจอดคุยกันครับ <laughs> โอ้ย เอ้านี่ก็จอดจอดหลายคันเลยครับหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าก็จอดเหมือนกันครับ จอดคุยจอดคุยจอดคุย <laughs> ไม่ได้นะครับ ธีรศักดิ์ครับโอ้ยต้องออกเลยครับในรอบที่แปดที่เก้ารอบสุดท้ายนี่เองครับ โอ้ย หมายเลขสิบเก้าครับธีรศักดิ์ เรียบร้อยครับอย่างนี้นี่ แล้วรอบสุดท้ายแล้วด้วย เก็บมาเลยครับ หมายเลขยี่สิบเก้านี่เจ้าเล้งครับ กำลังไล่เก็บรถนอกรอบครับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านี่ อัธพลอัธพลนี่อยู่อันดับที่สิบสามอ้าวดำวงกลมส้มนี่ <laughs> รอบสุดท้ายนี่จะไปเปลี่ยนยังไงครับ รถมีปัญหาดำวงกลมส้มนี่เตือนว่ารถตัวรถมีปัญหาครับ อาจจะเป็นตัวหนึ่งคนใดของรถมีปัญหาก็ได้ห้าสิบห้าผู้ใหญ่เพิกกับเจ็ดสิบเจ็ดโอ้เจ็ดสิบเจ็ดนี่ชานรงค์กับผู้ใหญ่เพิกเลิกวังพง สิบห้ามาแล้วครับนี่คือผู้นำธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าครับ ขวาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เจอธงหมากรุกดอกหลักดักรออยู่ข้างหน้าครับเนี่ยเรียบร้อยแม่มีมีสไลด์โชว์ <laughs> เรียบร้อยครับ สำหรับเจ้าเบสครับธนพลชูเจริญผลอันดับที่หนึ่งครับอันดับที่สองรือชัยเนียมพิบูลครับที่สามเอกสิทธิ์เกรียงกมลแก้งกมลกุลชัยที่สี่และ สุภชัยคงมั่นที่ห้าครับเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของปิกอัพเทอร์โบการแข่งขันในสนามที่สองครับ ฝากข่าวกันหน่อยครับซุปเปอร์คาร์การแข่งขันรถคาร์ซุปเปอร์คาร์ไทยแลนด์สนามที่หนึ่งครับสิบเก้า ยี่สิบ กันยายนนี้ที่สนามพีระคาร์เซอร์กิตพัทยาซุปเปอร์คอร์สไทยแลนด์การแข่งขันโมโตครอสสนามที่สามที่สาม ไทยแลนด์เซอร์กิตนครปฐมครับ พี ที ที บี ไอ ซี ซุปเปอร์ไบค์ครับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบสนามที่สอง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่บุรีรัมย์ การแข่งขันออฟโรดครับสิบเซียนประจันบานยี่สิบเก้าตุลาคมถึงหนึ่งพฤศจิกายนที่สนามกอล์ฟอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ รายการ World of Speed ของเราครับจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียว วันนี้เวลาเราหมดแล้วครับผมชาลวีมาคล้ายพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
นิวสิบแปด